ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทาย ได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริง ทำจริงจนช่ำชอกคันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่อง ร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
เจริญธรรมครับ รายการชีวิตนอกกล่องในวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำข้าวห่อสาหร่ายกับเด็กๆกันครับผม เพราะทักษะการทำอาหารก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญ และจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันมาก จึงได้มีการสอนเด็กๆในการทำอาหารต่างๆด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วพวกเราใส่ถุงมือ ใส่หมวก แล้วไปลุยกันเลยครับ
คนญี่ปุ่นเวลาคอนนิจิวะเขาจับมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็โค้งคอนนิจิวะ じゃ今日はおにぎりお勉強しますね。先生お話日本語ちょっとね聞いてだけね。わからないで後でお話から。うん。ちょっと先生が歌がありますね。歌。歌แปลว่าอะไรคะเพลงโอนิกิริ โอนิกิริคือข้าวปั้นสามเหลี่ยมของญี่ปุ่น เวลาเราไป ทัศนศึกษา เราไปโรงเรียน หรือไปที่ไหน โอนิกิริคือ โอเบนโตหรือข้าวกล่องที่ดีที่สุด นะสมัยก่อนมันมาจากชาวนาชาวไร่เขาไปทำข้าวกันเขาก็ปั้นอย่างเงี้ยไปเหมือนคนไทยเอาข้าวเหนียวไปเนาะ อันนี้ก็คือโอนิกิริแต่ที่เราเห็นเป็นแถวยาวๆเคยเห็นไหมคะแถวยาวๆเขาเรียกโอซูชิ ถ้าเป็นข้าวปั้นที่มันมีเนื้ออยู่ข้างบนหรือมีไส้อยู่ข้างบนมีข้าวเคยเห็นไหมคะเป็นก้อนๆเขาเรียกว่า ซาซิมิ มันจะมี3แบบวันนี้เซนเซจะมาสอนเรื่องการทำโอนิกิริ ข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะคะลูก ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่วนใหญ่อะคนโลกภายนอกเนาะเขาก็จะทานมี3ไส้เป็นหลักๆไส้ทูน่ามายองเนส ไส้ชาเคมันจะออกเค็มๆ แล้วก็มันจะมีไส้อูเมะเป็นไส้บ๊วยญี่ปุ่น ทีนี้ของเราอ่ะเป็นโลกที่อยู่ทานมังสวิรัติเนาะลูกเนาะ เซนเซก็เลยจะสอนเป็นเห็ดหอมเป็นเส้นเป็นไส้แทนนะคะ โอเค โอนิกิริในเพลงนี้แปลว่า โอนิกิรินั้นเราสามารถเอาไปทัศนศึกษาเราจะไปทานที่ไหนดีไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวทะเล ไปไหนอย่างเงี้ยในเพลงเนี้ยเขาจะบอกอย่างนี้นะคะ มันเป็นเพลงสนุกสนุกในการสอนเด็กที่ญี่ปุ่น นะเวลาที่ญี่ปุ่นเขาเรียนหนังสือเขาจะมีเพลงเสมอนะคะ วันนี้เรามาทำกันแล้วไหนข้าวค่ะขาวค่ะทุข้าวข้าว ข้าวภาษาญี่ปุ่นว่าโกฮัง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโกเมะ ข้าวสารเขาเรียกโกเมะไหนเรียกสิ ถ้าเป็นข้าวถั่วข้าวสวยเขาเรียกอะไรคะ โกฮังโกฮัง จะมีลักษณะต่างกันนะคะอันนี้คือใบโนริ เขาเรียกว่าใบโนริหรือสาหร่าย ญี่ปุ่นซึ่งเขาเอาไว้เวลาใส่กับข้าวปั้นกับข้าวเดี๋ยวเซนเซจะเปิดให้ตอนจบนะเพราะเดี๋ยวมันจะนิ่มถ้ามันโดนลม เนี่ยโอนิกิริ โอนิกิริไหนใครเขียน R E U L เป็นบ้าง อ่านว่าอะไรตัวนี้คือตัวอะไร เก่งมากตัวโอ ตัวริตัวริอ่านใน R E U L ว่าริแต่เวลาสำเนียงคนญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าริ โอนิกิริ
โอนิกิริ
ค่ะใน YouTube บางทีเขาเรียกว่าโอนิกิริไม่ใช่นะคะ สำเนียงญี่ปุ่นคือโอนิกิริ นะคะแต่ตัวอักษรเขียนว่าริ นะคะ โอนิกิริทีนี้มันจะมีอย่างนี้มีข้าวสวย ข้าวสวยวิธีทำข้าวสวยนี้ อันนี้ใช่ไหมคะคุณตุ๊ ทีนี้นะคะ ตรงนี้เวลาทำข้าวญี่ปุ่นทัพพีต้องเปียกน้ำก่อนนะคะ แล้วเวลามันสุกปุ๊บเราอย่าเพิ่งไปคนแบบข้าวคนไทยนะคะ เขาไม่คนแบบนี้ คนญี่ปุ่นจะแซะอย่างนี้ นะคะ ข้าวปั้นโอนิกิริมีส่วนผสมคือเกลือ มีไส้ แล้วก็มีแผ่น โนริ แต่ถ้าเป็นข้าวโอซูชิ จะมี เกลือเกลือนี่ไม่มีนะ แต่เขาจะใส่น้ำส้มสายชู ซึ่งไม่ใช่น้ำส้มสายชูที่เมืองไทยใช้นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูที่เขาผลิตมาเพื่อทำ ข้าวโอซูชิ นะคะ แล้ว ก็ใส่ เครื่องไปแล้วก็ห่อในแผ่นไม้ไผ่นั่นเขาเรียกโอซูชิ นะคะ ทีนี้ ในเมืองไทยมีหลายร้านแม้กระทั่งร้านท็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตในเซ็นทรัล ทำออกมายังทำผิด เพราะเขาไปใส่น้ำส้มสายชูปั้นไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะ มันคนละชนิด แล้วก็ไปทำรสชาติมันก็เลยแปลกๆ อันนี้มันมีข้าวนี่แซะอย่างนี้นะคะ ข้าวนี่แซะอย่างนี้ เนี่ยข้าวญี่ปุ่นเนี่ยนะ อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้าไม่พอเซนเซมีอีกนะอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเอามาให้ ค่ะ จะตักประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนก็ได้มา
ดูตัวอย่างให้เสร็จเดี๋ยวป้าจะไป
ดูตัวอย่างก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ตักนะคะ
และดูนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุกคนยืดดูตัวดู
ดูตัวอย่างนะคะ เราล้างมือแล้วไม่ต้องเช็ดนะคะ แค่สะบัดอยู่ใน อย่าสะบัดออกไปข้างนอกตัวนะสะบัดอยู่ในนี้ตรงๆ จับมือตรงๆ
อยู่ในภาชนะของเรา
ค่ะ เสร็จแล้วพอให้น้ำพอติดมืออย่างนี้ ไม่มีน้ำหยดละ เกลือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้ามนต้องล้างมืออีกทีลืมใส่เกลือ เกลือเขาเรียกว่าชิโอะ เวลาป้ามนพูดตามนะคะ เขาเรียกว่าชิโอะ
เยอะ
ชิโอะ ชิโอะนี่ไม่ต้องใส่มาก เราแค่ติด ขี้มือใครก็ขี้มือเขานะลูกนะ ทีนี้เราเกลี่ยให้ใช่ไหมเดี๋ยวที่จะใส่ในแผ่นกระดาษนี่แหละ เราแตะเข้าไปแตะเข้าไปนิดนึง แตะเข้าไปนิดนึงแล้วถู มันจะทั่วมือเรา นะคะ แล้วจับข้าวขึ้นมาครึ่งนึง จับข้าวขึ้นมาครึ่งนึงนะกดตรงกลางก่อน นะเราใส่ไส้เดี๋ยวต้อง ขออภิขวัญเอาไส้ไปใส่ในถ้วยนะคะเดี๋ยวข้าวตักใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ไส้ให้เขาข้างๆก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็โปะอันนี้อาจจะข้าวเยอะไปนิดก็ได้เพราะว่าหนูน้อยเดี๋ยวกินข้าวไม่หมด ข้าวญี่ปุ่นราคาไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราต้องกินให้รู้คนญี่ปุ่นน่ะจะกินข้าวไม่ให้เหลือสักเม็ดในทุกมื้อของแต่ละจาน งั้นจะ เขาบอกว่ามันทำยากอันนี้ให้มนหน่อย พอเราปั้นอย่างนี้เนี่ยเวลาปั้นเราปั้นอย่างนี้
ก้อนหนึ่งจะพอไหม
เห็นไหมคะเมื่อกี้มือเขาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราเอามือซ้ายมือขวาเนี่ยคว่ำ เป็นเลขบวก แล้วก็ปั้นคลุกไปทุกด้านอย่างเงี้ยปั้นไปเรื่อยๆแล้วจับแล้วมันก็จะเป็นสามเหลี่ยม นะคะเราไม่ต้องไปใช้แม่พิมพ์เพราะ เราใช้ปั้นอย่างนี้แล้วเราก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็ทานได้ นี่คะ
ง่ายไหมง่ายไหม
นะ ง่ายไหม
ง่ายค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วทานได้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยทานได้เลย
เกลือนี่ตะกี้อะไรนะเกลือ
ชิโอะ
ชีโยะ ข้าวนี่อะไรนะข้าว
โกฮัง
โกฮัง
หนูน้อยต้องตอบสิไม่ใช่
ต้องกวน
อันนี้คืออะไร
ซาซิมิ
อันนี้คืออะไร แต่ภาษาญี่ปุ่นสิลูก
เกลือ เชยเยะเฮ้ย
ชิโอะ
ชิโยะ
ชิโอะ ไม่เป็นไร อันนี้เรียกว่าอะไรยังไม่เป็น
หน้าแตกหน้าแตก
อันนี้เรียกว่าอะไรยังเป็นข้าวดิบเนี่ย
ยังเป็นข้าวดิบอยู่อะไรนะ
โกหัง
โกเมะโกเมะ
โกเมะอันนี้โกฮัง
อันนี้เรียกว่าอะไร โกฮังคือข้าวสวย
โอเคทีนี้ข้าวจะเวียนไป
เห็ด วันนี้ไส้เห็ดเห็ดหอมเนี่ยเขาเรียกชิตาเกะ
ชิตะเกะ
ค่ะชิตาเกะ นะ ถ้วยล้างมือนะลูกไอเป็นโตนี่ถ้วยล้างมือข้าวนี่ใส่เดี๋ยวครูพี่ขวัญจะใส่ให้นะคะครูพี่ขวัญจะใส่ให้
เด็กๆต้องกล่าวว่าตัวเองกินได้หมดหรือเปล่าเจอกับป้ามอน
อ่ะเกลือมา เดี๋ยววาง
เอามือลูบน้ำยางมือลูบน้ำยาง
เกลือเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเอาเกลือโอ้โหนี่จะเยอะนะเนี่ย
เขา
จะเยอะนะ
จะถามว่า
เดี๋ยวจะก้อนใหญ่
ได้กี่ปั้น <laughs> ปั้นเดียวจะพออิ่มไหมเนี่ย
คนละนิดเดียวเกลือเพราะว่ามือหนูน้อยจะเล็กเดี๋ยวจะเค็ม
พอไหม หรือว่ามันเยอะไปบอกป้า
อุ้ยมันเยอะนะลูก หนูไม่ต้องเอาเกลือหมดนะจิ้มนิดเดียวพอให้มันเต็มมือเรา
มือหนูจุ่มน้ำแล้วสลับกัน
อ่ะพี่ขวัญคะส่งเกลือให้เขาด้วยคนละนิดคนละนิด มนลุกขึ้นลุกลงก็เจ็บขา อ่ะข้าวให้กูตุ่มใส่ อันนี้น่าจะได้3 คนเดี๋ยวก่อนลูกหนูเดี๋ยวจะหกนะลูกให้คุณลูก
ของบัวได้แล้วนี่ไง
ได้แล้วแต่ว่าไม่ต้องจุ่มหมดนะลูกนะ อ่ะ
เดี๋ยวหนู
ได้ เอานั่งตรงนู้นสิลูก อันนี้น่าจะได้ 3-4 คนเลยคนละนิดเดียว
จุ่มน้ำแล้วก็สะบัดมืออย่างไร
เพราะเดี๋ยวจะเค็ม
ตะกี้ดูแล้วทำเลยลูกเมื่อดูแล้วทำได้เลย
เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะได้อีกคนนึงมาเดี๋ยวเซนเซแบ่งให้คุณครูแบ่งให้ เกลือไม่ต้องใช้เยอะนะอ่ะเมื่อกี้เอาถ้วยไปหรือยังคะ4 คนเมื่อกี้เอาถ้วยไปหรือยัง ใครยังไม่ได้ถ้วยมาเดี๋ยวจะได้ใส่ข้าว
ไม่หรอกแป๊บนึง
ครูตุ๊กคะ4 คนเมื่อกี้อยู่ไหนคะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้เอากระดาษไปด้วย
จุ่มแค่นิดเดียวไป
อย่าจุ่มปลายนิ้วลูกเวลาจุ่มเกลือให้แตะลงไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวลูบอย่าไปแตะที่ปลายนิ้วนะคะ
มันมานั่งตรงนี้
แตะเดี๋ยวนะคะ
พี่มาต้องมาทำตรงนี้มาต้อง
แตะเกลือให้แตะลงไปอย่างนี้เลย แตะลงไปอย่างนี้เลย
นั่นแหละลองเลย
แล้วเอาขึ้นมา แล้วก็ลูบอย่างนี้ให้มันทั่วมือเรา มือเราต้องไม่แห้งนะคะ แตะน้ำแล้วใช่ไหมคนที่แตะเกลือน่ะแตะน้ำแล้วใช่ไหม ถ้าไม่แตะน้ำนี่ไม่ได้นะลูกเดี๋ยวข้าวจะติด
จุ่มเดียวพอแล้ว
ค่ะค่ะนิดนึงนิดนึงนะตักค่ะ นิดเดียวเกลือน่ะเพราะมือหนูน้อยเขานั่น
เขาจะไม่เช็ดมือ เขาแค่เปิด
ไม่เช็ดนะคะเพราะเราล้างปุ๊บเราถูอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะคะอย่าเช็ดแห้งเดี๋ยวข้าวจะติดมือ ใส่น้ำมันน้อยไปหรือไหมหนูล้างมือไม่ได้ ได้อยู่ไหม ทีนี้เราลูบเลยอ้าวเริ่มต้นนะคะอ้าวจุ่มน้ำ
จุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
แล้วทำแบบนี้ ให้อยู่ของเราจนน้ำไม่มีหยดแล้วจากมือ ต้องให้น้ำไม่มีหยดแล้วจากมือนะคะ
บัวบัวเอามือทำแบบนี้ลูก
อย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าทำอย่างนี้ไม่เอาทำแบบนี้ทำแบบนี้ เสร็จแล้วมันจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ
โอเคเอาไงมือดูซิ
แปะลงไปแปะลงไปแล้วลูบ
แตะเกลือแตะเกลือ แตะเกลือทีละข้างลูกแตะเกลือทีละข้าง
ลูบให้มันทั่วฝ่ามือเลยทุกนิ้วเลย
แตะเกลือหนูอยู่ไหนโอเค
ทำยังไงหรอต่อไปก็
จะครับแตะ
แตะประมาณแถวนี้ลูกแตะประมาณแถวนี้แล้วก็ปั่นให้มันทั่วมือ
ใช่แล้วก็ลูบให้ทั่ว ลูบให้ทั่วมือ
ใส่มากก็เค็มใส่น้อยก็จืด
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไปปรับเวลาเราอยากทำคนไทยมักจะทำด้วยข้าวเหนียวผสมข้าวสาร
ได้แล้ว
อ๋อ
ข้าวหอมมะลิเพราะว่าข้าวญี่ปุ่นมันแพงเขาเลยใช้ผสมกัน
ข้าวเอาขึ้นมา
ทีนี้เอาข้าวขึ้นมา 1 ส่วนไม่ต้องเยอะมาก
ครึ่งหนึ่ง ข้าวขึ้นมาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกดตรงกลางเข้าไป ประมาณฝ่ามือเราอะ เคลี่ยงมาให้ได้ประมาณเนี้ย
นี่
เทียบเอา
ทำ
เสร็จแล้วใส่ไส้
เอาตัวหยิบใส่ตัวนี้ใส่
ใส่ไส้ เสร็จแล้วเอาอีกส่วนหนึ่งโปะ
มันทำให้มันบุ๋ม
เราไม่ต้องสนใจว่าข้าวได้มาปริมาณแค่ไหนเราเอาแค่ฝ่ามือเราปั้นได้ นะคะอ้าวแล้วก็อย่างนี้ทำแบบนี้
เอานี้ใส่อันนี้ใส่
เนี่ยจับมืออย่างนี้ไว้ก่อนนะคะจับมืออย่างนี้เป็นเครื่องหมายบวก เสร็จแล้วทำอย่างนี้กดเข้าไปค่ะใช้ปลายนิ้วเนี่ยกดเข้าไป กดเข้าไปกดเข้าไปเหมือนเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะข้างบนก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ให้มันกดเข้าไปแล้วก็หมุนไปทุกมุมเลยเดี๋ยวมันจะได้เท่ากัน ถ้าเราไม่รู้ก็พลิกข้างแล้วหมุนไปทุกมุมอีก นะคะมันก็จะออกมาเป็นสามเหลี่ยม ใครได้สามเหลี่ยมแล้วมั้ง
น้อยไปไหมลูก
ไส้แตกเพราะอะไรเพราะหนูไม่ได้กดตรงกลางหรือเปล่าคะ
เพราะหนูไม่ได้ทำบุ๋มบุ๋มเลย
เดี๋ยวเราต้องทำก้อนที่สองใครทำได้สวยมั้งเนี่ย
ยังไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมเลย
ทำมืออย่างนี้ค่ะ
ทำมือเป็นอุ้ม
เนี่ยทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
ทำมือเป็นอุ้ม
เหมือนภูเขาอะเหมือนภูเขาสองลูกประกบกันเป็นเครื่องหมายบวก
เบาๆไม่ต้องกดอุ้มอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อกี้ในเพลงเขาอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราทำแบบนี้ได้เรากลิ้งข้าวเอาเราไม่ต้องพลิกมือแต่เรากลิ้งข้าวเอาได้อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อมือยังอยู่เหมือนเดิม
ถ้ามือยังอยู่เหมือนเดิมได้แต่ในเพลงเขาทำให้น่ารักนะมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ
ยังไม่มีใครเป็นสามเหลี่ยม
ยังไม่มีใครเป็นสามเหลี่ยมเลย
เป็นแต่กลม
ฝึกใหม่ฝึกใหม่ กดให้ได้สามเหลี่ยม
ๆเป็นแต่กลมๆเลย
นี่ หนูกดแบบนี้ได้ป่ะหนูดูมือป้ามนนะคะเห็นไหมเห็นไหมเหมือนเราบีบอะไรสักอย่างนะแบบเนี้ยสองมืออ่ะเหมือนเราบีบอะไรสักอย่าง
ดูมือป้ามน
ได้แล้วอันนั้นใกล้เคียงละ
นี่ครับ
ได้แต่หนูใช้ข้าวน้อยไปมันก็เลยเหมือนกับลูกอะไรน่ะ หนูต้องบีบข้างๆให้มันแบนอย่างนี้ลูก สามารถโปะข้างๆให้มันแบนด้วยฝ่ามือแล้วปรับทรงให้มันเป็นสามเหลี่ยม
เอานี่จุ่มน้ำเหรอ
อันนั้นยังมนหน่อยถ้าเป็นสามเหลี่ยมมันต้องเป็นอย่างนี้
หน่อยพอ
นี่เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมซังคักคึ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซังคักคึ สามเหลี่ยม เอา ได้ไหมจับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้หนูทำมือเป็นไหม
แจกกล้วย 90เลยหมดเลยกล้วย
ผมก็เหมือนกัน
แล้วหนูบีบอย่างนี้ หนูบีบอย่างนี้อย่างนี้ลองทำมือกวักอย่างนี้สิลูกทำมือกวักอย่างนี้
ผมได้แล้วครับ
นะ
ป้ามอนครับ
เอาละ
นี้ใช่ไหมครับ
ทีนี้ ทุกคนล้างมือก่อนั
ป้ามอนคร บ
ล้างมือเดี๋ยวเริ่มใหม่ นั้นได้แล้วได้แล้ว
กินได้ยัง
มัน เอาเดี๋ยวจะแจกใบสาหร่าย ขอ
ข้าวมันติดมือ
คุณน้าก็ได้เอาอันนี้แจกคนละแผ่นค่ะ
มาเลย มาน้ำมนต์มา
แจกคนละแผ่นนะคะแล้วอย่าไปโดนน้ำนะมันจะเหี่ยวทันที
โอเค
ทำไม่ได้
เอาโปะข้าวนะขอมนแผ่นหนึ่งค่ะ
ติดมือหมด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินลักษณะที่หนูปั้นไว้ก่อน
ผมขอ
เดี๋ยวปั้นใหม่
ครับ
หนูเอาแบบนี้นะ
เขา มีข้าวเหลืออยู่ในถ้วยไง
แล้วมาอย่างนี้
เขามีข้าวเหลืออยู่ในถ้วยอยู่ด้วยไง
ใช่ไหม เนี่ย
อ่ะแล้วอ่ะ
ทำไงเหรอ
ใส่
อย่าให้
ครับ
วางลงไปแล้วพับ
โดนน้ำนะอย่าให้โดนน้ำนะ
เข้าไป ไม่เป็นสามเหลี่ยมคนนี้ได้เป็นสามเหลี่ยมแล้วได้เป็นสามเหลี่ยมสองคน อันนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าห่อแล้วทำสามเหลี่ยมแล้วนะ ได้สามเหลี่ยมน้องคนนั้นก็ได้แล้ว
ทำยังไงได้สามเหลี่ยม
นั่นแหละก็ได้แล้วไงคะก็ได้สามเหลี่ยมแล้ว
นี่เหรอ
คนที่ยังกลมๆอยู่เดี๋ยวต้องฝึกใหม่นะ อันนั้นก็เกือบแล้วเกือบแล้วลูกหัวมุมยังไม่ได้หัวมุมยังไม่ได้
ไหนทำไงก่อน เอาออกให้หน่อย
ได้ค่ะไปล้างมือค่ะใครมือเหนียวไปล้างตรงนู้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาจุ่มในนี้ใหม่
เอาอันเนี้ย
ได้ลูกได้ลูกใครมือเลอะเกินไป
อ๋อ เข้าไปอย่างนี้
เอาห่อเข้าเลย สาหร่ายเข้าไป
ยังไงต่อ ดินสอแล้วไงต่อ ดินสอ
ถ้าแผ่นใหญ่ไปเราตัดครึ่งได้นะแผ่นเนี่ย
ทำไม่ได้
ทานเลยค่ะ
ทานได้เลยป้ามนบอกทานได้แต่ของหนูจริงหนูต้องเหลือข้าวหนูต้องแบ่งครึ่งหนึ่ง
どうぞ
กินได้ยังอ่ะ
ทานได้แล้วป้ามน
やってみて
หนูไปล้างมือได้ไหม
食べてみ
เอา
おいしいおいしい
โออิชิโออิชิคือ
เอ๊ะ
อร่อย
อร่อยโออิชิ
อร่อย
どうぞ食べてくださいเชิญทานค่ะ
ยอไซเชิญทานค่ะ
どうぞแปลว่าเชิญ 食べてแปลว่าทาน
อ๋อ
くださいได้โปรด หรือว่าเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ย くださいเป็นคำพูดเพราะๆอร่อยไหม
อร่อย
เพราะฉะนั้นถึงบอกแล้วว่าถ้ามือมีน้ำจะไม่ติดข้าว
เขาอีกครั้งได้ไหม
นะคะ ตุ่มคะตุ่มมี
อ๋อ
ป้ามนครับ
ไหมคะ
ทำอีกได้ไหม
ทำอีกยังไม่ได้สิเธอกินสาหร่ายไปคำเดียวเลยเธอ
ถ้าบางจุดมันอาจจะเค็มบางจุดมันอาจจะนั่นก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ในนั้นอะ
แล้วข้าวที่เหลือเธอทำไง ก็นั่นแหละ ต้องให้คนละแผง
เหนียวเพราะอะไรเพราะหนู เอามือที่เลอะๆไปจับแผ่นโนริแผ่นโนริต้องทานแล้วใหม่ๆกรอบๆเนี่ยพอตั้งไปปุ๊บเห็นไหมพออยู่นานปุ๊บมันจะติดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาป้ามนทำที่ญี่ปุ่นให้ลูกทานนะคะป้ามนจะใส่ในซองพลาสติกแล้วห่อเหมือนในเซเว่นอีเลฟเว่นเคยเห็นไหมที่เขามีพลาสติก พอถึงเวลาปุ๊บใบโนริกับข้าวมันแยกกัน นะแล้วมันก็จะมาโปะตอนทาน แต่บางคนเขาก็ชอบทานแบบนี้นะ
ถ้าทำให้ผมกินเหรอ
เค็มไหม พอใช้ได้ไหม
อยากกินอีก
อยากกินทำค่ะ ป้ามนนะมีข้าวเยอะวันนี้
อมขอ
ถือว่าป้ามนแจกวันเด็กนะ
อันนั้น ขออันนั้นครับ
เขาเรียกขอไส้เดี๋ยวต้องให้ครูใส่ให้ ใครจะขออะไรขอครูใส่ให้นะคะ
ขอไส้ครับ
มาเอาถ้วยมา
น้องก็ช่วยน้องไป
อ้าวหนูปั้นไปเดี๋ยวมันเยอะกว่าข้าวขอข้าวอ่ะเอาข้าวเติมไหมลูกเอาข้าวป้ามนไปก็ได้
ใจ
ล้างมือหรือยังจับข้าวอ่ะติด
ไส้
มือต้องจุ่มน้ำก่อนสิไม่
ขอไส้ เขาเรียกว่าคือดาไส้อะไรโจได้โจได้
ติด
จุ่มเท่านี้ใช่ไหม
จุ่มรูปอย่าให้น้ำหยดอย่าให้มีน้ำหยด
ชิตาเกะ หรือไม่ก็พูดว่าชิตาเกะคือดาไซ ชิตาเกะคือดาไซโอเนไงชิมัสลองพูดสิคะ
แล้วก็แตะอันนี้
คือดาไซ
แตะทั้งหมด
โอเนไงชิมัส
เลย
ขอเอาชิตาเกะให้ผมด้วยนะครับ
อะไรคือชีสเก๋
เวลาพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีคือดาไซเนี่ยเฉพาะมากกับมีคำว่าโดโมะนะคะ
เหมือนคำหางเสียงของคนไทยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้ความสนุกและความรู้เกี่ยวกับการปั้นข้าวปั้นไปไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้รายการชีวิตนอกกล่องหมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เจริญธรรมครับ
มีดนตรี ในสายน้ำ มีลำนำในสายลม มีริงรี กรีดระงม เป็นบทเพลงบรรเลงไพร มีแมกไม้ ให้คำร้อง มีทำนองในกอไผ่ มีเสรี ที่หัวใจ จึง รู้สึก และลึกซึ้ง ซึ้งในสรรพสิ่ง ว่าแท้จริง รวมเป็นหนึ่ง สัจจะ สาระจึง มิอาจแปล แยกตัวตน หากล้อมรวมกันอยู่